สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้ง กับทางช่อง Pakchong Healthy นะครับในช่องทาง YouTube และผลไม้และผักเกษตรอินทรีย์ปากช่องในช่องทาง Facebook วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอาหารและก็สุขภาพมานำเสนออีกเช่นเคย สำหรับวันนี้นะครับผมจะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับมะละกอ ว่ามะละกอนั้นมีสรรพคุณดีๆต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้าง โดยจะเน้นหนักไปที่มะละกอสุกนะครับ ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร มะละกอเป็นไม้ผลล้มลุก มีความสูงของต้นตั้งแต่ สอง เมตรถึง สิบ เมตรนะครับ มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลาง โดยเข้ามาในหมู่เกาะฟิลิปปินส์และเอเชีย ราวปลายศตวรรษที่ สิบ ผลดิบจะมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วเนื้อในจะมีสีเหลืองถึงสีส้ม นิยมนำผลสดมากินสดและนำไปปรุงอาหารได้ด้วย ผลดิบมีเนื้อในสีขาวอมเขียวนะครับ มีน้ำยาง มีสีขาวสะสมอยู่ที่เปลือก ผลสุกมีเนื้อสีแดงส้ม เนื้อหนาอ่อนนุ่ม รสหวาน มีเมล็ดรูปไข่สีน้ำตาลดำ ผิวขรุขระ มีถุงเมือกหุ้มอยู่จำนวนมาก มะละกอเป็นผลไม้ที่คนไทยนิยมกินกันนะครับ ผลดิบสามารถนำมาปรุงอาหาร ใช้ปรุงเป็นส้มตำ แกงส้ม แกงเหลือง แกงอ่อม ผัดไข่ ต้มจิ้มน้ำพริก ผลสุกนำมากินสดเป็นลักษณะผลไม้นะครับ น้ำของมะละกอมีรสชาติหวานหอม ซึ่งมีวิตามิน เอ และแคลเซียมสูงนะครับ ผลดีต่อสุขภาพ มะละกอมีไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอล และเกลือโซเดียมต่ำ เป็นแหล่งที่ดีของเส้นใยอาหาร มีธาตุโพแทสเซียม วิตามิน เอ วิตามิน ซี และโฟเลต แต่ร้อยละเก้าสิบสองของพลังงานจากมะละกอสุก นั้นจะมาจากคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นผู้ที่ควบคุมอาหารแป้งและน้ำตาล จึงไม่ควรจะกินมะละกอสุกในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ สีแดงอมส้มที่พบในมะละกอสุกแสดงว่า มะละกอสุกมีสารไลโคพีน ซึ่งเป็นสารช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากอีกด้วย มะละกอสุกนั้นยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ได้แก่ แคโรทีน วิตามินซี สารฟลาโวนอยด์ สารโฟเลต กรดแพนโทเทนิก ธาตุโพแทสเซียม แมกนีเซียม และเส้นใยอาหาร โดยสารอาหารเหล่านี้นั้นนะครับ บำรุงสุขภาพของระบบหัวใจและหลอดเลือด และป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้แล้วมะละกอยังมีเอนไซม์ปาเปน สามารถนำมาใช้ในด้านการแพทย์เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของนักกีฬาได้นะครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอินสบรุกประเทศออสเตรียยังพบว่านะครับ มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสุดเมื่อผลสุกงอม เนื่องจากคลอโรฟิลล์สีเขียวได้เปลี่ยนเป็นสารที่ไม่มีสี โดยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอย่างยอดเยี่ยม และยังมีสารอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เอ็น ซี ซี นะครับ ซึ่งจะสะสมอยู่บริเวณเปลือกผิวและใต้ผิวของเปลือกมะละกอนั่นเอง มะละกออาจช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดแข็งตัว และโรคหัวใจที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวานได้ดี มะละกอมีวิตามินซี วิตามินอี และวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระที่มีความสำคัญ โดยสามารถช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระของคอเลสเตอรอลได้ โดยเชื่อกันว่านะครับ วิตามินซีและ อี จะช่วยการทำงานของเอนไซม์พาราออกโซเนส ซึ่งหยุดการเกิดอนุมูลอิสระของคอเลสเตอรอล เส้นใยอาหารในมะละกอนั้นจะช่วยลดคอเลสเตอรอล ส่วนกรดโฟลิกนั้นจะใช้เปลี่ยนกรดอะมิโฮโมซิสเทอีนเป็นกรดอะมิโนซิสเทอีน หากถ้าเรามีโฮโมซิสเทอีนอยู่ในปริมาณมาก จะทำให้เกิดความเสี่ยงของอาการหัวใจวาย หรือหลอดเลือดสมองอุดตันได้นะครับ ช่วยในระบบทางเดินอาหาร สารอาหารในมะละกอนั้นจะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ โดยเส้นใยอาหารจากมะละกอสามารถจับกับสารพิษที่ก่อมะเร็งในลำไส้ใหญ่ และพาส่งออก ทำให้เกิดการสัมผัสกับเซลล์ลำไส้ใหญ่น้อยที่สุด และสารโฟเลต เบต้าแคโรทีน วิตามินซีและอีที่พบในมะละกอ ก็ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยลดการถูกทำลายของสารพันธุกรรมในเซลล์ดังกล่าวด้วยอนุมูลอิสระ มะละกอมีเอนไซม์พาเพนและไคโมพาเพน ช่วยย่อยโปรตีน โดยเอนไซม์เหล่านี้สามารถช่วยลดการอักเสบและกระตุ้นการสมานแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ งานวิจัยจากประเทศมาเลเซียพบว่าสารสกัดจากเปลือกและผลของมะละกอดิบนั้น เร่งอัตราการสมานแผลในหนูทดลองได้เร็วกว่าการใช้ยาทาถึงหนึ่งสัปดาห์ เบต้าแคโรทีน วิตามินซีและอีในมะละกอ ก็มีฤทธิ์ลดการอักเสบเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ป่วยโรคหอบหืด โรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบรูมาตอยด์จะได้ประโยชน์จากการกินมะละกอเพื่อลดอาการของโรคดังกล่าว ปัจจุบันมีการใช้เอนไซม์จากมะละกอดังกล่าว ผลิตเป็นยาเม็ด เพื่อลดอาการบวมและการอักเสบจากแผลหรือการผ่าตัดแล้ว ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน ร่างกายของมนุษย์สามารถเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนที่ได้จากมะละกอสุก เป็นวิตามิน เอ และ ซี ได้ เนื่องจากร่างกายของเรานั้นต้องการวิตามินทั้งสองเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ทำหน้าที่ได้ราบรื่น จึงพบว่าการกินมะละกอเป็นประจำ อาจลดความถี่การเกิดไข้หวัดและติดเชื้อในช่องหูได้นะครับ การป้องกันภาวะจอประสาทเสื่อม งานวิจัยในต่างประเทศพบว่าการกินผลไม้สามครั้งต่อวันอาจลดความเสี่ยงของอาการภาวะจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ อันเป็นสาเหตุของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ มะละกอยังช่วยบรรเทาอาการเลือดออกตามไรฟัน โดยมะละกอนั้นมีวิตามินซีอยู่จำนวนมาก ซึ่งวิตามินซีนั้นมีส่วนสำคัญในการป้องกันเลือดออกตามไรฟันได้ดีนะครับ มะละกอยังสามารถบำรุงเลือด บำรุงน้ำนม ในสตรีหลังคลอดได้ สารอาหารในมะละกอมีส่วนช่วยบำรุงเลือดและช่วยขับน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอด อีกทั้งการกินมะละกอสุกยังช่วยผ่อนคลายระบบประสาทของคุณแม่ได้ดีอีกด้วย ส่งผลให้การหลั่งน้ำนมเป็นไปอย่างไหลลื่นมากขึ้นนะครับ มะละกอ ยังช่วยย่อยอาหารและแก้ท้องผูกได้ดี มะละกอนั้นนอกจากจะกินเป็นผลไม้ได้อย่างอร่อยแล้วนะครับ ยังสามารถนำไปทำเป็นน้ำมะละกอหรือชามะละกอได้ โดยน้ำมะละกอจากผลสุกจะช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยการทำงานของลำไส้ ทำความสะอาดไต และยังเป็นยาระบายอ่อนๆที่ดีอีกด้วย ส่วนชามะละกอดิบนั้น จะช่วยล้างระบบดูดซึมอาหาร คือล้างคราบไขมันที่ผนังลำไส้ ซึ่งเกาะตัวอยู่ที่ผนังลำไส้ ซึ่งขัดขวางการดูดซึมอาหาร และวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งยังมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ เอนไซม์ปาเปนในมะละกอ ซึ่งมีสรรพคุณในการย่อยเนื้อ ก็ยังมีส่วนช่วยย่อยอาหารในกระเพาะอาหารได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทานมะละกอดิบ จากเมนูส้มตำ หรือจะทานมะละกอสุกเป็นผลไม้ คุณก็จะได้รับเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารได้เหมือนกันนะครับ มะละกอนั้นมีไฟเบอร์สูง และมีน้ำย่อยธรรมชาติที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆ ที่ร่างกายย่อยไม่หมดออกไป โดยช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการขับถ่ายของลำไส้ รวมทั้งพาเอาปัญหาท้องผูกออกไปจากตัวเราด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ยังมีสารแพคตินที่เป็นสารช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร และลำไส้ โดยจะช่วยลดการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร พร้อมกับสรรพคุณที่ช่วยให้กากอาหารมีมากขึ้น จนไปกระตุ้นลำไส้ให้บีบตัวถ่ายออกมา เมื่อถ่ายง่ายถ่ายคล่อง ก็จะช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับ มะละกอมีไฟเบอร์สูง และมีน้ำย่อยธรรมชาติที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆ ที่ร่างกายย่อยไม่หมดออกไป ช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการขับถ่ายของลำไส้ รวมทั้งพาเอาปัญหาท้องผูกออกไปจากตัวเราด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ มะละกอมีสารเพคทีน ที่เป็นสารช่วยเคลือบกระเพาะและลำไส้ ช่วยลดการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร พร้อมกับสรรพคุณที่ช่วยให้กากอาหารมีมากขึ้น จนสามารถไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวถ่ายออกมา เมื่อถ่ายง่ายถ่ายคล่อง ก็จะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรรพคุณและก็ประโยชน์ของมะละกอ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าผลไม้ที่เราทานกันเป็นประจำนั้นจะมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์มูลนิธิหมอชาวบ้านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน หวังว่าคลิปของเราจะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แก่ทางช่องนะครับ จะได้มีกำลังใจผลิตคลิปต่อๆไปมาให้ได้รับชมรับฟังกัน วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ